หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการสร้างรายได้ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือโอกาสเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้ว การบริหารเวลาเป็นปัจจัยสำคัญ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิด วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่กลับเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งและประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการจัดเวลาชีวิตเพื่อสร้างรายได้ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนถึงสร้างรายได้ได้มากมาย ขณะที่บางคนกลับติดลมอยู่กับรายได้เท่าเดิม คำตอบง่ายๆ คือ การจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพครับ ทำไมการจัดเวลาจึงสำคัญกับการสร้างรายได้ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการสร้างรายได้ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือโอกาสเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้ว การบริหารเวลาเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คุณ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เมื่อคุณวางแผนเวลาดี คุณจะทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง ทำให้มีเวลาเหลือไปพัฒนาทักษะ หรือหาช่องทางสร้างรายได้ใหม่ ๆ สร้างวินัยในตนเอง การจัดเวลาที่ดีเป็นการฝึกวินัย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง ลดความเครียดและความเหนื่อยล้า เมื่อคุณรู้ว่าต้องทำอะไร เมื่อไหร่ คุณจะรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น ลดความรู้สึกกดดัน และเหนื่อยล้าจากการทำงานแบบไร้ทิศทาง ค้นพบโอกาสใหม่ ๆ เมื่อคุณบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะมีเวลาเหลือไปสำรวจความสนใจส่วนตัว พัฒนาทักษะใหม่ ๆ หรือแม้แต่ค้นพบช่องทางสร้างรายได้เสริมที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน เคล็ดลับจัดเวลาชีวิตเพื่อสร้างรายได้ เอาล่ะครับ มาดูเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อจัดเวลาชีวิตให้เป็นเครื่องจักรผลิตเงิน 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ ก่อนที่คุณจะเริ่มจัดเวลา คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไร ตั้งเป้าหมายการสร้างรายได้ที่ชัดเจน เช่น ผมจะเพิ่มรายได้ 20%ใน 6 เดือนข้างหน้า หรือผมจะสร้างรายได้เสริมจากการขายสินค้าออนไลน์ 5,000 บาทต่อเดือน เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะรู้ว่าต้องจัดสรรเวลาไปเพื่ออะไรบ้าง 2. วางแผนล่วงหน้า เริ่มต้นจากรายสัปดาห์สู่รายวัน วางแผนรายสัปดาห์ในช่วงสุดสัปดาห์ ลองใช้เวลาสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง วางแผนกิจกรรมและเป้าหมายที่คุณต้องทำให้สำเร็จในสัปดาห์หน้ากำหนดเวลาสำหรับงานที่สำคัญ รวมถึงเวลาพักผ่อนด้วย วางแผนรายวัน ทุกคืนก่อนนอน หรือทุกเช้าก่อนเริ่มงาน ลองใช้เวลา 10-15 นาที เพื่อทบทวนแผนของวันพรุ่งนี้ และปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันได้อย่างมีสติ และรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง 3. จัดลำดับความสำคัญ ใช้หลักการปาเรโตหรือกฎ 80-20 คือ 80% ของผลลัพธ์มาจาก 20%ของการกระทำ ให้คุณลองคิดดูว่ากิจกรรมใดบ้างที่เป็น 20%ที่สร้างผลลัพธ์หรือรายได้มากที่สุดให้กับคุณ แล้วให้ความสำคัญกับกิจกรรมเหล่านั้นเป็นอันดับแรก สร้างรายการสิ่งที่ต้องทำ เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำทั้งหมด แล้วจัดลำดับความสำคัญ โดยให้ความสำคัญกับงานที่เร่งด่วนและสำคัญก่อน ใช้เทคนิคแบ่งเวลาหรือ time blocking แบ่งเวลาของคุณออกเป็นช่วงๆสำหรับกิจกรรมแต่ละอย่าง เช่น ช่วงเช้า เน้นงานที่ต้องใช้สมาธิสูง ช่วงบ่าย เน้นงานที่ต้องติดต่อสื่อสาร 4. กำจัดสิ่งรบกวน ในยุคดิจิตอล สิ่งรบกวนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย การแจ้งเตือนจากมือถือ หรืออีเมลที่ไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวบั่นทอนเวลาและประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น ในช่วงที่คุณต้องทำงานที่สำคัญ ปิดการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันที่ไม่เกี่ยวข้อง กำหนดเวลาตรวจสอบอีเมลหรือโซเชียลมีเดีย แทนที่จะตรวจสอบตลอดเวลา ให้กำหนดช่วงเวลาเฉพาะสำหรับกิจกรรมเหล่านี้ สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หาสถานที่ทำงานที่เงียบสงบ ปราศจากสิ่งรบกวน 5. เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ บางครั้งการตอบตกลงกับทุกคำขอ อาจทำให้คุณไม่มีเวลาให้กับเป้าหมายสำคัญของตัวเอง เรียนรู้ที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย หรือสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ เพื่อให้คุณมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ 6. พักผ่อนให้เพียงพอ อย่ามองข้ามความสำคัญของการพักผ่อน หลายคนคิดว่าการทำงานหนักตลอดเวลาจะทำให้มีรายได้มากขึ้น แต่ในความเป็นจริง การพักผ่อนไม่เพียงพอจะส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง เกิดความเครียด และอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพได้ นอนหลับให้เพียงพอ ผู้ใหญ่ควรนอน 7-9 ชั่วโมงต่อคืน หาเวลาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือทำอะไรที่คุณชื่นชอบ เพื่อเติมพลังให้ตัวเอง การจัดเวลาชีวิตเพื่อสร้างรายได้ ไม่ใช่เรื่องของการทำงานหนักขึ้น แต่เป็นการทำงานอย่างฉลาดขึ้นครับ เมื่อคุณสามารถบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะพบว่าคุณมีเวลามากขึ้น ไม่ใช่แค่สำหรับการทำงาน แต่ยังรวมถึงการพัฒนาตัวเอง การดูแลสุขภาพ และการใช้เวลากับคนที่คุณรักอีกด้วยครับ จำไว้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ที่เราทุกคนมีอย่างจำกัด การที่คุณจะสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เวลาเหล่านั้นไปกับอะไร หวังว่าเคล็ดลับในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ คุณพร้อมที่จะเริ่มจัดเวลาชีวิตเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแล้วหรือยังครับ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วมาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไรบ้าง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ